โรงเรียนบ้านโนนเพ็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอภิวัฒน์แถวพันธ์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่1 นางสาวพรณภามิ่งขวัญ ด้านที่1 ด้านกายภาพ ด้านกายภาพ ประกอบด้วย ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความสะอาดของห้องเรียน บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ บุคลิกภาพและการปฏิบัติตนของครู ห้องเรียนของเรามีการจัดโต๊ะ เก้าอี้ของนักเรียน มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และอยู่ในสภาพแข็งแรง ปลอดภัย และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน บริเวณภายในและบริเวณรอบห้องเรียน มีความสะอาดและปลอดภัย มีป้ายชื่อชั้นเรียน มีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์จัดวางอย่างถูกต้อง มีป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียน มีมุมแสดงผลงานของนักเรียนที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน ครูแต่งกายสุภาพ สะอาด และเหมาะสมอยู่เสมอ ครูยิ้มแย้มแจ่มใส และมีความสุขกับการสอนอยู่เสมอ การอุทิศเวลาในการปฏิบัติงาน ด้านที่2 ด้านคุณภาพครู ด้านคุณภาพครู ประกอบด้วย การบริหารจัดการชั้นเรียน การจัดการเรียนการสอน การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ห้องเรียนของเรามีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลที่ครอบคลุมด้านความรู้ ความสามารถ จุดเด่น จุดด้อยของนักเรียน มีเอกสารประจำชั้น ประจำวิชาที่สอนครบถ้วนเป็นปัจจุบัน มีการช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคล โดยให้คำแนะนำ คำปรึกษา และแก้ไขปัญหาของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการส่งเสริมวินัยเชิงบวกในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบในการสอน มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงอย่างมีความหมาย มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์โดยการพูด การเขียน การอภิปราย มีนวัตกรรมการผลิตและใช้สื่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านที่ 3 ด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านคุณภาพผู้เรียน ประกอบด้วย ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ห้องเรียนของเรา นักเรียนอ่านออก อ่านเป็น เขียนได้ เขียนเป็นตามระดับชั้น นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ สอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษา นักเรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณตามระดับชั้น นักเรียนมีระเบียบวินัย แต่งกายสุภาพ สะอาด และมีสุขอนามัยที่ดี นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรมอันดีงาม มีค่านิยมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีความภูมิใจและจิตสำนึกในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นและความเป็นไทย ห้องเรียนคุณภาพชั้นป.1 ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ
โรงเรียนบ้านโนนเพ็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1ขอเสนอห้องเรียนคุณภาพชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอภิวัฒน์ แถวพันธ์ ครูประจำชั้น นางกนกวรรณ บุญนำ ด้านที่ 1 ด้านกายภาพ ห้องเรียนของเรามีการจัดโต๊ะ เก้าอี้ ของนักเรียน มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และอยู่ในสภาพแข็งแรง ปลอดภัย และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน บริเวณภายใน และบริเวณรอบห้องเรียน มีความสะอาดและปลอดภัย มีป้ายชื่อชั้นเรียน มีป้ายชื่อครูประจำชั้น มีป้ายชื่อสมาชิกเพื่อนร่วมชั้นเรียน มีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จัดวางอยู่อย่างถูกต้อง มีตารางสอน ตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียน มีมุมแสดงผลงานของนักเรียน ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีมุมส่งเสริมการอ่าน ศึกษา ค้นคว้า มีสื่ออุปกรณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหน่วย หรือแผนจัดการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน คุณครูแต่งกายสุภาพ สะอาด และเหมาะสม รักเด็กใช้ภาษาสุภาพ และเป็นแบบอย่างที่ดีตลอดเวลา ยิ้มแย้ม แจ่มใส และมีความสุขในการสอนอยู่เสมอ ด้านที่ 2 ด้านคุณภาพครู ห้องเรียนของเรามีการส่งเสริมวินัยเชิงบวกในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบในการสอน มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับบริบทของชุมชน และนำไปสู่การจัดการเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจน มีเกณฑ์ในการวัดและประเมินผลสอดคล้องกับระเบียบการวัดและประเมินผลของโรงเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่สอน มีการนำผลงานการประเมินมาใช้ในการวางแผนพัฒนาและสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ ด้านที่ 3 ด้านคุณภาพผู้เรียน ห้องเรียนของเรามีนักเรียนที่อ่านออก อ่านเป็น เขียนได้ เขียนเป็นตามระดับชั้น นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ สอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษา นักเรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณตามระดับชั้น นักเรียนปฏิบัติตามข้อตกลง กฎ ระเบียบของห้องและโรงเรียน นักเรียนมีระเบียบวินัย แต่งกายสุภาพ สะอาด และมีสุขอนามัยที่ดี นักเรียนรู้จักยอมรับที่จะอยู่ร่วมบนความแตกต่าง และความหลากหลาย นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม มีค่านิยมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีความภูมิใจและจิตสำนึกในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และความเป็นไทย ห้องเรียนคุณภาพชั้นป.2 ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ โรงเรียนบ้านโนนเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอภิวัฒน์ แถวพันธ์ คุณครูประจำชั้น นางศิรยา ไสว ด้านที่ 1 ด้านกายภาพ ห้องเรียนของเรามีการจัดโต๊ะ เก้าอี้ ของนักเรียน มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และอยู่ในสภาพแข็งแรง ปลอดภัย และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน บริเวณภายใน และบริเวณรอบห้องเรียน มีความสะอาดและปลอดภัย มีป้ายชื่อชั้นเรียน มีป้ายชื่อครูประจำชั้น มีป้ายชื่อสมาชิกเพื่อนร่วมชั้นเรียน มีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จัดวางอยู่อย่างถูกต้อง มีตารางสอน ตารางเรียน ที่เป็นปัจจุบัน มีป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียน มีมุมแสดงผลงานของนักเรียน ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีมุมส่งเสริมการอ่าน ศึกษา ค้นคว้า มีสื่ออุปกรณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหน่วย หรือแผนจัดการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีแสงสว่างที่เพียงพอ คุณครูแต่งกายสุภาพ สะอาด และเหมาะสม รักเด็กใช้ภาษาสุภาพ และเป็นแบบอย่างที่ดีตลอดเวลา ยิ้มแย้ม แจ่มใส และมีความสุขในการสอนอยู่เสมอ ด้านที่ 2 ด้านคุณภาพครู ห้องเรียนของเรามีการส่งเสริมวินัยเชิงบวกในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบในการสอน มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับบริบทของชุมชน และนำไปสู่การจัดการเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจน มีเกณฑ์ในการวัดและประเมินผลสอดคล้องกับระเบียบการวัดและประเมินผลของโรงเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่สอน มีการนำผลงานการประเมินมาใช้ในการวางแผนพัฒนาและสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ ด้านที่ 3 ด้านคุณภาพผู้เรียน ห้องเรียนของเรามีนักเรียนที่อ่านออก อ่านเป็น เขียนได้ เขียนเป็นตามระดับชั้น นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ สอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษา นักเรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณตามระดับชั้น นักเรียนปฏิบัติตามข้อตกลง กฎ ระเบียบของห้องและโรงเรียน นักเรียนมีระเบียบวินัย แต่งกายสุภาพ สะอาด และมีสุขอนามัยที่ดี นักเรียนรู้จักยอมรับที่จะอยู่ร่วมบนความแตกต่าง และความหลากหลาย นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม มีค่านิยมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีความภูมิใจและจิตสำนึกในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และความเป็นไทย โรงเรียนบ้านโนนเพ็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประ ถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอภิวัฒน์ แถวพันธ์ คุณครูประจำชั้นนางพวงพยอมเฉลิม ด้านที่ 1 ด้านกายภาพ ห้องเรียนของเรามีการจัดโต๊ะ เก้าอี้ ของนักเรียน มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และอยู่ในสภาพแข็งแรง ปลอดภัย และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน บริเวณภายใน และบริเวณรอบห้องเรียน มีความสะอาดและปลอดภัย มีป้ายชื่อชั้นเรียน มีป้ายชื่อครูประจำชั้น มีป้ายชื่อสมาชิกเพื่อนร่วมชั้นเรียน มีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จัดวางอยู่อย่างถูกต้อง มีตารางสอน ตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียน มีมุมแสดงผลงานของนักเรียน ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีมุมส่งเสริมการอ่าน ศึกษา ค้นคว้า มีสื่ออุปกรณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหน่วย หรือแผนจัดการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีแสงสว่างที่เพียงพอ คุณครูแต่งกายสุภาพ สะอาด และเหมาะสม รักเด็กใช้ภาษาสุภาพ และเป็นแบบอย่างที่ดีตลอดเวลา ยิ้มแย้ม แจ่มใส และมีความสุขในการสอนอยู่เสมอ ด้านที่ 2 ด้านคุณภาพครู ห้องเรียนของเรามีการส่งเสริมวินัยเชิงบวกในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบในการสอน มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับบริบทของชุมชน และนำไปสู่การจัดการเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจน มีเกณฑ์ในการวัดและประเมินผลสอดคล้องกับระเบียบการวัดและประเมินผลของโรงเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่สอน มีการนำผลงานการประเมินมาใช้ในการวางแผนพัฒนาและสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ ด้านที่ 3 ด้านคุณภาพผู้เรียน ห้องเรียนของเรามีนักเรียนที่อ่านออก อ่านเป็น เขียนได้ เขียนเป็นตามระดับชั้น นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ สอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษา นักเรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณตามระดับชั้น นักเรียนปฏิบัติตามข้อตกลง กฎ ระเบียบของห้องและโรงเรียน นักเรียนมีระเบียบวินัย แต่งกายสุภาพ สะอาด และมีสุขอนามัยที่ดี นักเรียนรู้จักยอมรับที่จะอยู่ร่วมบนความแตกต่าง และความหลากหลาย นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม มีค่านิยมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีความภูมิใจและจิตสำนึกในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และความเป็นไทย
ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอภิวัฒน์ แถวพันธ์ ครูประจำชั้น นางสาวนาตยา บุตรมี ความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสะอาดของห้องเรียน การจัดโต๊ะเก้าอี้ของนักเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและอยู่ในสภาพแข็งแรงปลอดภัยและเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน โต๊ะเก้าอี้ของนักเรียนเพียงพอสะอาดเรียบร้อยไม่มีรอยขูดขีดเขียน บริเวณภายในและบริเวณรอบห้องเรียนมีความสะอาดและปลอดภัย บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีป้ายชื่อชั้นเรียน มีป้ายชื่อครูประจำชั้น มีป้ายแสดงสถิติการมาเรียนของนักเรียน มีป้ายสมาชิกเพื่อนร่วมชั้นเรียน มีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์จัดวางอย่างถูกต้อง มีตารางสอนตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีมุมแสดงผลงานของนักเรียนที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีมุมส่งเสริมการอ่านศึกษาค้นคว้า มีมุมสำหรับวางแขวนแก้วน้ำแปรงสีฟันของนักเรียนทุกคน มีป้ายนิเทศที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์การเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีสื่ออุปกรณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหน่วยหรือแผนการจัดการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีสื่ออุปกรณ์ ICT ที่พร้อมใช้งานตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม วัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ในสภาพดี ปลอดภัย ไม่เสี่ยงต่อการเกิดอันตราย มีแสงสว่างเพียงพอ บุคลิกภาพและการปฏิบัติตนของครู ครูแต่งกายสุภาพสะอาดและเหมาะสมอยู่เสมอ ครูยิ้มแย้มแจ่มใสและมีความสุขกับการสอนอยู่เสมอ ครูมีความตรงเวลาและรับผิดชอบในหน้าที่ ครูปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การบริหารจัดการชั้นเรียน มีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลที่ครอบคลุมด้านความรู้ ความสามารถ จุดเด่น จุดด้อยของนักเรียน มีเอกสารประจำชั้น ประจำวิชาที่สอนครบถ้วนเป็นปัจจุบัน มีการส่งเสริมวินัยเชิงบวกในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง การจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาและกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบในการสอน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ มีนวัตกรรมการผลิตและการใช้สื่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนรู้ ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน นักเรียนอ่านออกอ่านเป็นเขียนได้เขียนเป็นตามระดับชั้น นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบสอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษา นักเรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์คิดอย่างมีวิจารณญาณตามระดับชั้น นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน นักเรียนมีระเบียบวินัยแต่งกายสะอาดและถูกสุขอนามัยที่ดี นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม มีค่านิยมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง